สบายดีท่านผู้ชมท่านผู้เบิง่งท่านผู้ฟัง,ฟงพบกับเฮาเส้นกเก่าเส้นเกินมื้อน,นี้ก๋ายกินข้าวเทงกีโซนโซนปลากระเพรนี่กินกับมาหน่อยมา <laughs> ไม่แต่มาน่อยไม่แต่แม่ลาบเท่าเดินมาน่อยมาน่อยอย่าหนังมาเนาะของเขามาโซนกีบกระเพรยงห่างหายไปโดนจาก youtube ไปนอนอยู่โซนลกมันมัน,นี่มาโซนเก็บกระเพราแล้วากามแล้วพี่น้องเลยแบบตักซื้อมือแม่รูเอ็ดหรเป็นจกอย่างเนาะมีแค่ดู โซ่สามโซ่กระสามนีม่เครื่องมีครบเลยแทบทำนี้ถ้ามีเครื่องเล,ไลไยได้มีพักมีเลยแทบมีมาคือนน่อง tắc xi mẹ bà nắng hmm? Mình nông

ทางลัางกับมันเส้นทางไปพบปิปชคนเขาลด,ดกรลายเนี่ยสังม,มาด้วยท่านผู้บัง <c oughs> ท่านผู้บังหลายคนเลยว่าท่านผู้ชมหรว่าท่านผู้บัง Mít đồn thì nó ơi Kháu típ mưng này bớt vào chặt. Xong, chắc Mình dù hôi dù xoan xẹp Mình hơi hơi ทานผู้เบิ pues ่งเลยกันเยอะละมากอะไรนี่ใดนี่เบ <t> ิดป้าถูกถ่าเลยอืเบเก้กาแฟถ้าข้อแม่จะคั้นต้องยิ่กว่านั้น แกมาเก็บกระเพรนี่มานี่ตายได้โตแล้วมาน้อยน้ยอยใหญ่เหมือนค้างเหมือนขิกินละมาเป็นเครื่องมาซีตีนไม่กินเลยง่าเปลีย่ยน,น, <c oughs> นเนลย, <c oughs> ยนลื่นเอาเลยย้ำจำหนึ่งลื่นลงเลย

งาไปเลยน่งถ้าตะลื่นออกคือว่า mà đó vâng mình mặc kinh cả mặc cà phê cho ra mặc cà phê thì luôn thêm bớt à người ở đây nó กนลวอาหารพื้นเมืองล่าเลยถ้าเพื่อผักกินเ,เแ<ต>ือาา่อกียังเป็นยาคกอาานนี่เป็นยาเิง mà ngày giờ ngày nữa mà thấy mình oh. chị xong thì mình cái nữa Ồ เขาเกษีิบมีน้องมีแคบมีมีมนมีเดินจำยังยังพลาเลย ซีเคียวคล้ายกันกับลาบเท่าครับมันมีันคนละย่างกันเป็นใจคนคบกันเอาไ เมือหนาเนี่ยฮาสิมาเฮ็ดแบบเครื่องครบกุย่างคุยแนวเละเฮ็ดแบบเป็นตะกินเคักๆเ้วบแบบแซ่บมื้งเครื่องมือครบเลยพผ้าวมาชนประตูดิบกับห้าไม่เนี่ยห้าตำัวตำชนเนี่ยโดยเฉพาะเนี่ยมาน้อยเนี่ยมาหาตีิเอา้าองไร tiêu <laughs> ừ. Đang nhạp toàn điều Mình mẹ là chị Tô ở đàn phú bưng này, nè bưng này khương típ, này anh à, đi cả khương này nè con เกินไปกี่หน่อยก็อิ่มถ้าใชอันนี้นะเขาแทบะรับเท่าเลยเนาะซีมือแม่น,นื้เค้าทีนึงการันตี้ประการกินมากแฮาปี้จนไง้แทบ เนี่ยป้าก็ชิบเบิดลหลัป้าไว้พ่ออี่มแห้งละ ้าแล้วมาแล้วมาแล้วคำสุดท้ายกูเบ่งเลยบ่งแล้วครับกดไลค์กด, like, ดแชร์นะกดไลค์กดแชร์เขาเนี่ยกดติดตามเนี่ยเป็นกำลังใจให้ค,คลิปต่อๆไปอได้มีแห่งใจให้ค,ค,คลิปนะครับเธอหนะ้าสะกินปลาเลือกอ่ะ มาเบิ้งนำกันพมดแล้วอิงตามวัตุดิสที่มีนี่คลามสุดท้ายเลยแซ่บคู่คำคลิปนี้ก็จบเพียงตอนนี้แหละขอกระท่านผู้เบิ้งกดไลค์กดแชร์เด้อกดติดตามมาเด้อขอกับเจอขอกับเจออกันคลิปหน้าเด้อ